กระเทียมป่ายอดอ่อนๆอวบๆหวานๆมาแล้วจ้า กระเทียมป่านะคะเฮ็ดอาหารได้หลากหลายเมนูค่ะ สิกินดิบเป็นผักสดก็ได้ สิลวก หรือว่าผัดน้ำมันหอย บางคนเอาไปคั้นส้มก็ได้นะคะเฮ็ดได้หลากหลายเมนูเลยจ้า มื้อนี้สิพาไปเลาะป่ากระเทียมกันนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่ลินลี่นะคะแม่ลินลี่กับน้องเฟสจะพากันไปเที่ยวป่าอีกครั้งหนึ่งค่ะ รอบนี้นะคะแม่ลินลี่จะไปดูป่ากระเทียมแม่ลินลี่เคยไปเก็บกระเทียมทุกๆ ปี ปีนี้สิลองไปจอบเบิงว่าเพิ่นเกิดหรือยังนะคะ เดี๋ยวรอพี่เขียวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมื้อนี้เราไปป่ากระเทียมกันค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะมาถึงป่าแล้วจ้า ป่านี้เป็นป่าที่แม่ลิลลี่มาหาเห็ดตอนนั้นนะคะ ที่มีหิมะเยอะๆค่ะ ตอนนี้ไม่มีหิมะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลองดูค่ะว่าจะมีกระเทียมป่าหรือยัง นี่ไงกำลังขึ้นนะ นี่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 แหละค่ะ
นี่ก็คือกระเทียม
อันนี้แหละค่ะ อ่าที่เขาเก็บเป็นตอวันนี้อาจจะได้เอากลับไปผัดนิดหน่อยนะคะ
นี่ไงเห็นไหม
นี่ไงกระเทียมป่า
กระเทียมป่าตรงนี้นี่
นี่ ต้นเล็กๆกำลังขึ้นตอเป็นตอเล็กๆระวังเด้อตกน้ำเด้อล่ะหน้าหอนๆบังหามาว่ายน้ำอยู่นี่นะหำหน้าลอยน้ำลุยลายลุยลายเอาบ่ขึ้นนี่กำลังขึ้น เดี๋ยววันนี้เราจะเลือกเอาต้นใหญ่ๆเอากลับไปผัดสักนิดนึง บรรยากาศดีมาก เสียงนกเสียงหนูฮ้องกิ๊กักกิ๊กัก
แม่ครับเหยียบต้นกระเทียมไปหมดละ
เออไม่เป็นไรลูกมันเต็มไปหมด เออแถวนี้เป็นพื้นที่ของมันหมดเลยลูก เดี๋ยวให้มันโตกว่านี้เดี๋ยวเรามาอีกรอบนึงรอบนี้เรามาจอบสื่อๆนะคะ เอาอุปกรณ์ออกมาก่อนนะคะ อุปกรณ์ของเรา หากมันลึกอีหลีนี่ รากมันลึกเนี่ย อันนี้พัดกินอ้อนเลยค่ะนี่ เอ้ย เอาพอได้กินนะคะวันนี้ ไปเซิร์ฟเซิร์ฟดูก่อน เซิร์ฟเซิร์ฟดูก่อนนะคะ โอ้โห รากอ้วนๆ ผัดคงอร่อยนะพี่เนี่ย
อืม
รุ่นนี้เนาะ
หวาน
อืมหวานมาก
เห็นเขาเอาไปดองอยู่นะ
มีแต่ต้นอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้เนาะอ่อนๆน่ะ
นี่ดอกไม้ป่าสวยๆนะคะ เห็นไหมคะโอ้ยสวยงามจริงๆค่ะ แต่แพงนะคะเนาะกระเปาะตะเปาะตะแปะมึงที่ล่ะ อันนี้คือใบบัวบกฝรั่งนะคะ เอาไปทำสลัดได้จ้ะ กินได้นะคะ ลักษณะใบคือกันกับบ้านเฮาอะค่ะ ใบบัวบกบ้านเฮาแต่บ่มีกลิ่นนะคะ จะไม่มีกลิ่นเหม็น
จะให้ชิมอันนี้เลย
ให้ชิมเหรอ
อันนี้อร่อย
ต้นอะไรคะน่ะ
ต้นกีชฝรั่งเขาก็กิน
อันนี้ก็กินได้
มันมันจะออกคือคือกินกับไอ้นั่นอ่ะ กินกับลาบอ่ะอร่อยกินดูเด็
<laughs> โอ้กินกับลาบพี่เขียวว่ากินลองชิมเนาะเก็บไปทำสลัดเนาะ
เนี่ยไอ้กินให้ดูนะกินให้ดู
อ่ะกินอืม มันก็มีกลิ่นนิดๆแต่ว่าก็หอมดี
แต่มันหอมดีอ่ะ
อือ
หอมดีถ้าพี่เอาไปทำสลัด
เห็นไหม นี่
เนี่ยเด็ดกินดู
นี่ใบบัวบกนะคะตัวนี้ เดี๋ยวลองชิม
โอเคกินได้อยู่
เหรอ รสชาติจะเป็นยังไง มันดีกว่าทั้งบ้านเราเนี่ยมันไม่มีกลิ่นเนาะไม่มีกลิ่นอะไรเลยอ่ะ
เนี่ย
ก็โอเคอยู่ค่ะ
พี่ชอบมานั่งดูในวิดีโอ YouTube อ่ะของฝรั่งที่เขามาเก็บผักป่า
อืม อืมใช่กินได้แทบทุกอย่างเลย
กินได้แทบทุกอย่างเลย
โอ้ย โดดไปโดดมาอยู่ พอนิดหน่อยหน่อยก่อน โอ้ย หนาวเย็นมือมากมือเย็น อากาศดีมากค่ะ แต่น้ำยังเย็นอยู่นะเห็นไหมมือแดงหมดเลย เพราะว่าลงไปล้างผักนี่ดูดู บรรยากาศดีอีหลีค่ะ เป็นแต่นอนเว้นนะคะปูสาดนอนเว้นอยู่นี่ มีเสียงนกเสียงกา สำหรับมื้อนี้นะคะก็ได้กระเทียมนะคะกระเทียมหัวอ่อนเอาพ่อได้พัดแค่จานนึงกับพ่อนะคะบ่เอาเยอะนะคะมื้อนี้มาสำรวจเบิ่งซื่อว่ามีกระเทียมป่าขึ้นหรือยังนัดกันว่าอีกประมาณสองอาทิตย์สิกลับมาใหม่อีกรอบนึงค่ะ สำหรับมื้อนี้นะคะเมลิลีกับน้องเฟสต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้เมลิลีกับน้อง Facebook ด้วยจ้า มื้อนี้ลาแล้วนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ